สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องปามี่ Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำที่รองพื้นของนกนะครับจะให้นกอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะเอานี้รองนะครับ เพราะว่ามันจะสะดวกกับการ เวลานกเขาอึนะครับ เราจะได้เอากระดาษข้างล่างนะครับ แล้วให้นี่เขายืนนะครับ มันจะได้ตกลงไปนะครับ อันนี้ก็จะมาทำ นะครับผมจะมาตัด แล้วว่างๆก็ มีเวลาว่างก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมว่า หลักการนี้ก็คือผมอ่ะจะเอา เชือกฟางนะครับ มาลอง อันดับแรกต้องวัดขนาดก่อนนะครับผมวัดขนาด ระหว่างนี้นะครับ กับตะกร้านะครับ ว่าเราจะใช้ ขนาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดกันเลย ตอนนี้ก็ ผมไม่มี ปากกาหรือดินสออะไรนะครับ ก็จะใช้ วิขิตนะครับ มาร์กว่าเราจะตัดยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามา mark กันเลยนะครับ ให้มันพอดีนะครับกับ ตะกร้านะครับผม นี่นะครับ
ก็วัด กับตะกร้า ก็ตัดไปตามที่แบบรอยที่เราผ่าไว้นะครับ ผมจะผ่าไว้ประมาณนี้ นี่แล้วกัน ถูกไหมเนี่ย ก็จะเป็นยากหน่อยครับเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์เท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ถ้ามันเกินมาเสร็จอะไรเราค่อยตัดเพิ่มอีกก็ได้นะครับไม่มีปัญหา เราก็มาตัดกันเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่ากรรไกร ชึบชึบ ก็ตัดไปอย่างนี้ครับผม มันจะเป็นที่รอง มันจะเป็นร่องนะครับ นี่นะครับผม เราจะลองเทียบดู นะครับที่จริงว่าผมจะตัดให้มันพอดีนะครับให้มันพอดีแบบว่า เวลาเราใส่ก็
แล้วก็ใช้เชือกฟางนะครับ ตึงตรงนี้นะครับ เป็นสัก3รูนะครับ3เส้น อันนี้มันน่าผมว่าน่าจะใหญ่ไปต้องตัดออกอีกนะครับ ยาวไป แล้วก็ตัดแต่งตาม ขนาดที่เราต้องการนะครับ ผมว่าผมตัดเฉียง ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ก็ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วทีนี้ ผมว่าผมจะเอาเชือกฟาง ตึงไว้ตรงนี้นะครับ ตึงไว้ตรงนี้3เส้นนะครับ เพื่อ จะให้เขาลอยสักหน่อยนะครับผม มัดกันเลยนะครับ
มาข้างในสิ นี่นะครับผมเห็นไหมกล้องดูดิ ผมเจาะตรงนี้เลย ปลายมันออกนะครับเพื่อไม่ให้มันเกะกะนะครับ ประมาณระยะนี้นะครับผม นี่นะเพื่อให้ได้วางตะข่ายนะครับ พอดีนะครับผมมันจะเป็นการ อันนี้ผมก็คิด เอานะครับเพราะว่า นกขี้เป็นลูกป้อนนะครับมันก็เลยแบบช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาอึบ่อยนะครับ ต้องดึง ขึ้นมา เราจะมัดข้างนอกก็ได้นะ มัดข้างนอกง่ายกว่า ในมันดึงไม่ได้นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวมัดข้างนอกดีกว่า
นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเป็น ฟาง3เส้นนะครับ แล้วกล้องมาดูใกล้ๆมาเดินมานี่นี่นะครับก็เป็นตะข่ายนะครับที่เราจะรองนกนะครับ เราก็วางไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม แล้วเวลานกเขาอือนะครับมันจะได้ลงข้างล่างนะครับ เขาก็อยู่ข้างบนนี้นะครับผม ข้างล่างเราจะลองเป็นขี้เลื่อยหรือว่าจะลองเป็นกระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับแล้วเพื่อจะได้ทำความสะอาดง่ายนะครับเวลาจะทำความสะอาดก็คือยกออกมาเลยนะครับนี่นะครับยกออกมาแล้วก็เอาเศษ อึหรือว่ากระดาษทิชชู่หรือขี้เลื่อยนะครับ เอาออกนะครับก็จะง่ายนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้เลยนะครับผมหากระดาษทิชชู่นี่ไงกระดาษทิชชู่ ผมไม่มีขี้เลื่อยนะครับก็กระดาษทิชชู่แล้วก็วางอย่างนี้เลยนะครับ ก็เพื่อจะได้แบบง่ายต่อการเก็บนะครับ ง่ายต่อการเก็บ อึของนกนะครับผม นี่นะครับเราก็วางอย่างนี้เลย นี่นะครับ วางนี้ นะครับ มันค่อยไม่ติดนะครับไม่ได้ไปล้างน้ำออกนะครับผม เราวางกระดาษทิชชู่ไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับง่ายๆครับผมใคร สนใจก็สามารถทำตามผมได้นะครับผม นี่ วางไว้สวยเลย จับก่อนนะครับผม นี่นะครับ ผม เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ วางแล้วนะครับ แล้วก็เอาตะแกรงเนี้ยลงไปนะครับ แล้วก็จับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม เนี่ย น้องก็อยู่ข้างบนนะครับ นี่นะครับ น้องก็สามารถอยู่ข้างบน นี่นะครับ อยู่ข้างบน แล้วเรา ก็จะทำความสะอาดง่าย อย่างนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องปามี่ Channel ด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องปามี่ Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ